คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะครับผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อจากพรรคพลังประชารัฐอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับคุณเรืองไกรครับ
สวัสดีครับคุณวราวิทย์ครับและทั้งสองท่านเลยนะครับ
ครับ ครับคุณเรืองไกรครับข้อเท็จจริงเนี่ยชัดเจนคุณพิธายังคงถือหุ้น ITV อยู่ สี่หมื่นสองพัน หุ้นแต่ถ้าคุณพิธาพยายามจะอธิบายว่ามันเป็นหุ้นที่มาจากมรดกและเขาอยู่ในฐานะผู้จัดการมรดกเนี่ยแบบนี้พอจะต่อสู้คดีได้ไหมครับคุณเรืองไกรครับ
ก็ก็ ยกเป็นข้อต่อสู้ได้นะครับ นะครับแล้วก็แต่ว่าทางกกตหรือศาลจะรับฟังมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับกรณีนี้อย่างอย่างเคสของคุณธนาธรเนี่ยก็ยกข้อต่อสู้หลายหลายส่วน
อืม
นะศาลก็พิจารณาแต่ทีละประเด็นประเด็นประเด็นไปนะครับแล้วก็บอกว่าฟังไม่ได้ฟังไม่ขึ้นอะไรแล้วก็สรุปว่าเป็นยังเป็นหุ้นอยู่
อืม
แล้วก็ไอ้วีลัคมีเดียเนี่ยก็ พร้อมจะ ทำ ธุรกิจสื่อ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีของคุณพิธาเองเนี่ยตอนนี้คุณพิธายอมรับหลักนะครับว่าเป็นผู้ถือหุ้น ITV ถูกไหมครับ แต่คุณพิธาไปอธิบายเพิ่มว่าอ๋อเป็นในฐานะผู้จัดการกองมรดก ซึ่งเอกสารที่ผมร้องกกตเนี่ยคำนี้ไม่มี นะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ถ้าไปดูเว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเขาเคยตอบข้อนี้อยู่เหมือนกัน เขาก็หมายถึงว่าต้องวงเล็บไว้ข้างหลังด้วย
อ่าในในบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น
แต่ ต่อให้วงเล็บหรือไม่วงเล็บเนี่ยมันก็คือรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาไม่ได้เขียนตรงนั้น
ครับ
นะครับ
คือถ้าถ้าจะเป็นในฐานะผู้จัดการมรดกในบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นของ ITV ตามที่ปรากฏในเอกสารกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าต้องวงเล็บไว้ข้างหลัง ถูกไหมครับ
ก็ตามตัวอย่างตามมาตราแพ่งมาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าอะไรก็มีตัวอย่างเนี่ยเป็นเป็นข้อหารืออยู่
อ่า แต่ในกรณีนี้คุณเรืองไกรตั้งข้อสังเกตถ้ามันไม่วงเล็บ ไม่เขียนไว้
ครับ
ก็แปลว่าคุณพิธาอาจจะถือด้วยตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเป็นผู้จัดการมรดก
คือเอกสารเนี่ยมันมันต้องฟังจากที่เป็นลายลักษณ์อักษรมีน้ำหนักมากกว่า
ครับ
คำบอกเล่าถูกไหมครับ
อืมหรือ
อ่าเพราะฉะนั้นลายลักษณ์อักษรเนี่ยมันไม่มีปรากฏเนี่ยมันตรงๆไปเลย
ครับ อ่าเนี่ยเนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นของ ITV นะครับและ เดี๋ยวเลื่อนลงไประดับล่างๆเนี่ยจะมีชื่อของคุณพิธาอยู่ทีนี้ไม่ไม่ไม่ได้วงเล็บว่าเป็นผู้จัดการมรดกเห็นไหมครับทีนี้คุณเรืองไกรมันอาจจะมีข้อโต้แย้งอีกเรื่องหนึ่งก็บริษัท ITV เนี่ยเขาก็เคยเป็นสถานีโทรทัศน์มาก่อนจริงๆยุติกิจการการเผยแพร่สื่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วปัจจุบันที่สถานะบริษัทยังอยู่เพราะมันมีเรื่องฟ้องร้องกับทางสำนักปลัด สำนักนายกตอนนั้นอยู่ในชั้นศาลปกครองตัวสถานะของบริษัทเลยยังอยู่แต่ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อแล้วทำไมคุณเรืองไกรถึงเอายังเอาเรื่องนี้ไปร้องในเมื่อมันไม่ได้เป็นเป็นสื่อในความหมายที่ประกอบกิจการจริงๆนะครับ
กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเปิดดูเดี๋ยวนี้เขาก็เป็นเอกสารที่ผมแนบเรื่องเนี่ยผมพิมพ์จากเว็บของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเว็บของราชการเขาเขียนว่ายังทำธุรกิจอยู่แล้วประกอบกิจการสื่อ ว่ามันมันจะเขียนว่ายังไงนะครับ
ครับ มันต้องไม่มันต้องดูข้อเท็จจริงประกอบไปด้วยไหมครับคุณเรืองไกรครับไม่ใช่ดูแค่เฉพาะเอกสารไหมครับ
ผมไม่ได้เขียนด้วยความเห็นผมนะ อันนั้นก็คือสิ่งที่กกต.หรือศาลเนี่ยท่านจะใช้นะฮะดุลพินิจของท่านแล้วก็เป็นสิทธิ์ของคุณพิธาที่จะต้องยกข้อต่อสู้ขึ้นมา
อืม
นะครับแต่ถามว่าวันนี้เราเห็นเอกสารเนี่ยนะครับที่ ส่งไปเนี่ย ก็เขียนว่าพิธาถือ สี่หมื่นสองพัน หุ้นสัญชาติไทยที่อยู่ก็ตรงกัน
อืม
ผมผมก็ไม่รู้ว่าเจอแค่นี้เราเราจะไม่ร้องเพราะเพราะเหตุอะไรเราก็ต้องร้องให้ให้เกิดการตรวจสอบถูกไหมครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าตรวจสอบไปแล้วเนี่ยนะครับทางคุณพิธาไปแก้ต่างแล้วก็เขาฟังได้ มันก็จบแต่ถ้าฟังไม่ได้คุณคุณพิธาก็ถูก ตัดสิทธิ์การสมัครครั้งนี้นะฮะ
อืม
แล้วเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องของพรรคหรือการยุบพรรค
พัก ครับ
มันเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัว
อืม
แต่เราร้องแค่นี้เองนะครับว่า
คือมันจะคล้ายๆตอนคุณธนาธรที่มันมีเรื่องมีราวก่อนเลือกตั้งแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยศาลกระบวนการเนี่ยมันยังไม่ได้มีคำวินิจฉัยคุณธนาธรก็เลยผ่านการเลือกตั้งมาก่อน เสร็จปุ๊บ ศาลก็วินิจฉัยพอดีพอเปิดสภาวันแรกมีคำสั่งคุณธนาธรก็เลยเดินออกจากสภาตอนนี้คงจะยังไม่ได้มีคำวินิจฉัยอะไรออกมาหรอกเพราะว่าเรื่องคุณเรืองไกรเพิ่งไปร้องที่กกต.เองยังไงก็ต้องผ่านการเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้ไปก่อนถูกไหมครับในตามขั้นตอน
ก็อันนี้สองส่วนที่ที่ผมเห็นนะครับ
อ่า
คือมันเกิดเหตุการณ์ นะมีข้อเท็จจริงปรากฏ มันจะเหลืออีก สี่ห้า วันก็แล้วแต่เนี่ยก็อยู่ที่กกต.จะใช้ดุลพินิจว่าจะแจ้งก่อน หรือไม่
อืม
นะครับเพราะถ้ารับรองไปอย่างกรณีของคุณธนาธรเนี่ย มาคือรับรองเป็นสสไปแล้ว ศาลที่มีอำนาจวินิจฉัยเนี่ยกลายเป็นศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
แต่ถ้าร้องไปก่อน นะครับศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง
อ่า
เป็นผู้มีอำนาจวินิจฉัยเคสเนี่ยเหมือนของคุณชันชัยที่นครนายกอ่ะ
ครับ
นะซึ่งซึ่งเพิ่งเกิดมาเนี่ย
คือกกต.มีอำนาจชี้ว่าคุณขาดคุณสมบัติได้ส่วนถ้าผู้สมัครไม่เห็นด้วยก็ไปร้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งอันเนี้ยกระบวนการนี้จะเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งได้ภายในไม่กี่วันนี้
ทำได้ครับ
อืม
ถ้าย้อนปีหกสองเนี่ย ตอนที่คุณสุรพลเชียงใหม่โดนใบส้มจำได้ไหมฮะ
ครับ
นั่นน่ะตอนหลังสู้ชนะนะ
อืม
แต่สสก็กลายเป็นคุณศรีนวลอยู่เหมือนเดิม
เพราะว่ากกตใช้สิทธิ์แจกใบแดงไปแล้ว
อ่าคือคือใช้อำนาจและหน้าที่ดำเนินการไปได้เลย
อ่า อ่า
เห็นไหมฮะแต่ว่าฟ้องกลับมาเนี่ยกกตยังจะต้องสู้ว่าต้องจ่ายเงินให้คุณสุรพลหรือเปล่าตามที่ศาลชั้นอุทธรณ์ว่ามาเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นกรณีของคุณคุณพิธาเนี่ยก็เหมือนกันว่ากกตจะเร่งพิจารณาหรือไม่หรือหรือว่าถ้าบอกว่าเอ๊ะ ยังฟังไม่ได้หลักฐานยังไม่ครบต้องรวบรวมพยานหลักฐานอีกหลายวันเนี่ย นะครับเพราะนั้นรับรองไปก่อนแล้วก็ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญก็ทำได้
อืม ก็ก็แล้วแต่กกตจะวินิจฉัย
แต่ผมถามว่าเอกสารบจแค่นี้เนี่ยนะครับบมจเนี่ยนะครับ หกที่ผมขอคัดจากกรมพัฒน์เนี่ยนะครับเอกสารของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเองเอกสารของบริษัท ITV เองเนี่ย มันเพียงพอที่จะ ให้กกตเนี่ยพิจารณาแล้วหรือยัง
ครับ ครับ
อยู่แค่นี้แหละครับ
ครับ คุณคุณเรืองไกรครับสุดท้ายโอเคไม่ได้พูดในข้อกฎหมายและคุณเรืองไกรไม่มองถึงผลกระทบในทางการเมืองในขณะที่กระแสคุณพิธาโอ้โหมาแรงมากพรรคก้าวไกลมาแรงมากถ้าไปมีอุบัติเหตุอะไรจากองค์กรอิสระอีกเนี่ยมันอาจจะทำให้กองเชียร์ไม่พอใจและมันโอ้โหซ้ำรอยคุณธนาธรก็แล้วยุบพรรคอนาคตใหม่ก็แล้วเหมือนกับที่บางคนใช้คำว่านิติสงครามเนี่ยและคุณเรืองไกรก็อยู่พลังประชารัฐด้วยจะถูกมองว่าเป็นการกำจัดศัตรูในทางการเมืองหรือเปล่าครับคุณเรืองไกรครับ
คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมก็ไม่เที่ยงเลยผมมีใบแอบทันที คือผมไม่ใช่ว่าร้องว่าบอกว่าเอ้ยร้องแล้วคะแนนก้าวไกลจะดีขึ้นคะแนนพลังประชารัฐถ้าอย่างนั้นผมไม่ทำมา
อืม
เรียนตรงๆไม่เคยมีเรื่องไหนที่ทำแล้วมาคิดว่าเอ๊ะคนนั้นได้ประโยชน์คนนี้ได้ประโยชน์อันนั้นไม่ใช่เรื่องไกลแน่ครับ
ครับก็คือผลในทางการเมืองมันจะยังไงเราก็ว่ากันไปในข้อตามข้อกฎหมายที่เราเห็น
ถูกต้องครับ
ที่เราสงสัย
ครับ
อืม